บั้งไฟพญานาค กล้วยตากรือก้อง หาดทรายแสงทอง ล้อมรอบด้วยภูเขา คือถิ่นเราชาวอำเภอสังคม ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยี่ยมเยียน สกร. ระดับอำเภอสังคม ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ข้อมูลพื้นฐานของอำเภอสังคม อำเภอสังคมตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกสุดของจังหวัดหนองคาย เป็นอำเภอที่มีความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และวัฒนธรรมริมแม่น้ำโขง ที่ตั้ง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ทิศตะวันตกสุดของจังหวัดหนองคาย มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศลาว ลักษณะเด่น เป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางภูมิประเทศ ทั้งภูเขา แม่น้ำ และที่ราบริมโขง ทำให้มีทิวทัศน์ที่สวยงาม และอากาศบริสุทธิ์ การปกครอง ประกอบด้วย 5 ตำบล 36 หมู่บ้าน 1 เทศบาลตำบล วิถีชีวิตประชาชนส่วนใหญ่ มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ผูกพันกับแม่น้ำโขง และเกษตรกรรม ข้อมูลสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสังคม มีบุคลากรจำนวน 17 คน นำโดยนายนพดล บุตรดา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้อมูลด้านแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในอำเภอสังคม อำเภอสังคมได้รับการขนานนามว่า เป็นอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองคาย สถานที่ท่องเที่ยวหลักๆ มักเป็นจุดชมวิวริมโขง และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ วัดผาตากเสื้อ หรือสกายวอล์ก เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของอำเภอ ตั้งอยู่บนภูเขาสูง มีสกายวอล์กพื้นกระจกใส ที่สามารถชมวิวแม่น้ำโขงและฝั่งประเทศลาวได้อย่างสวยงามตระการตา ภูห้วยอีสัน จุดชมทะเลหมอกริมโขงยามเช้าที่สวยงาม นักท่องเที่ยวจะต้องนั่งรถอีแต๊กขึ้นไปชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น และทะเลหมอกเหนือแม่น้ำโขง น้ำตกธารทิพย์ หรือน้ำตกทาลี่ น้ำตกที่สามารถเที่ยวชมได้ตลอดทั้งปี ให้ความร่มรื่น และเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ น้ำตกธารทอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามที่นักท่องเที่ยวมักมาพักผ่อนแวะเที่ยวตามฤดูกาล วัดถ้ำศรีมงคล หรือถ้ำดินเพียง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์และแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ที่เชื่อว่าเป็นทางเข้าสู่เมืองบาดาล ตามลำตำนานพญานาคลำน้ำโขง พันโขดแสนไคร้ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติในแม่น้ำโขง ที่จะเผยให้เห็นเกาะแก่ง โขดหินและหาดทราย ในช่วงฤดูแล้ง น้ำลด ผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของอำเภอสังคม ได้แก่ กล้วยตากอำเภอสังคม น้ำผึ้งถิ่นนาคา กลุ่มทอผ้าพื้นเมือง กลุ่มยาหม่องสมุนไพร กลุ่มตะกร้าหวายเทียมเป็นต้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการมาเยี่ยมเยียนในครั้งนี้ จะเป็นโอกาสที่ดีในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และได้สัมผัสเสน่ห์อันงดงามของอำเภอสังคมด้วยกันทุกท่านนะคะ
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ